ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง smile dot com Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นคลิปรีวิวรหัสรองของผมเองนะครับ ซึ่งเป็นรหัส Free Fire นะครับ รหัสรองของผมนะครับ จะเป็นรหัสที่อืดอาดแล้วก็ช้ามากเลยนะครับ ทุกคนต้องรอหน่อยนะครับ ซึ่งเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปชมกันได้เลยนะครับ อ่า นี่ครับก็จะเป็นผมเพิ่งโหลดมาเมื่อวานนะครับ เพราะว่า อัปเดต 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 ครับทุกคน อ่าก็ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวรหัสนะครับวันนี้ อ่ามาแล้วนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ อย่า ขอขอ confidence นิดนึงอ่า เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งมันอืดอาดมาก อ่า อ่า เดี๋ยวเรามารีวิวรหัสรองผมนะครับ ซึ่งผมเล่นตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ Free Fire ยังไม่เคยปรับปรุงนะครับ นี่นะครับ เราจะมาเริ่มรีวิวตรงไหนกันก่อนดีครับ ทุกคน กดไลค์ กดไลค์นะครับ กดไลค์เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เดี๋ยว อ่า เริ่มจากตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย ละครนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีชิโร่ที่ผมรับมาจากกิจกรรมคอบบ้า พาโลมา มีแค่สองตัวนะครับ พาโลมากับนูล่า แม็กซิม ผมเพิ่งอัพไปเมื่อวานนะครับ ผมลองดูแล้วก็แอนดูนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้อัพนะครับ คือแล้วก็ผมใช้ชิโร่อยู่นะครับ ไปดูส่วนรูปปกนะครับ ผมตั้งชื่อไว้ว่าโอบาไนหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับ <laughs> ไม่รู้ตั้งอะไรนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นเครื่องที่ช้ามากนะครับ แล้วก็ตอนเก่ามันจะไวปื๊ดเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มลดขนาดช้าลงนะครับ นี่ครับก็อยู่บอลนะครับ แล้วก็ สี่ วี สี่ ก็อยู่บอลหนึ่งอ่า ดูชุดกันบ้างครับ ชุดผู้หญิงผมจะไม่รีวิวนะครับ เพราะว่าชุดผู้หญิงไม่มีอะไรเลยนะครับ ชุดผู้ชายก็จะมีชุดนี้ถาวร ชุด อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ชุดนี้ชุดลิงนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ แล้วก็
หนูหยิบกระลับยาให้ยายเนี่ย
ชุด สกาม สกาม แล้วก็ตัวนี้ คือไม่มีอะไรเลยนะครับ
ยา สีเขียว
อุ๊ย มีชุดอันนี้ด้วยทุกคน เดี๋ยวผมต้องเอาผู้หญิงมาใส่ นี่ครับก็จะเป็น เอ่อ ชิโร่นะครับ โร่เดี๋ยวผมจะเอาใส่เสื้อนี้นะครับ แล้วก็กางเกง มี มีใส่เสื้อสามวันแล้วก็สามวันนะครับ กางเกงก็มีพวกนี้นะครับ เอออันนี้ นี้สามวันสามวันเนี่ยคือเป็นรหัสไก่แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับ ผมจะใส่กางเกงตัวนี้นะครับ ผมชอบ ส่วนรองเท้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่กันแค่นี้นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยไปรหัสนี้นะครับ อ่า ต่อไปไปดูตัวละครหญิงกันบ้างนะครับ ดีตัวละครหญิงก็จะเป็นอันนี้ โอ้ทุกคนมีอันนี้ด้วยขอบอก โอ้โห ผู้หญิงก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครผู้ชายเลยนะครับ อ่า เบาๆหน่อยก็ได้นะ <laughs> แล้วก็ไปดูที่สวนคู่หูนะครับ ดังหน่อยก็ได้นะ มีแมวนะครับเลเวลสี่นะครับ แมวเหมียวเลเวลสี่นะครับ ซึ่ง ผมได้ไปรหัสนี้ไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นแคนนะครับ ไม่มีแคนอยู่นะครับ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่มีแคนอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นคอลเลกชันนะครับ เนี่ยไม่มีท่าอะไรเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน <laughs> แอนิเมชันแล้วก็สกายวิงไม่มีเลยนะครับ กระเป๋าก็ไม่มีกล่องดวงใจมีแค่อันเดียว พาหนะก็ไม่มีแอร์บอร์ดมีอันเดียวเหมือนกันร่มชูชีพก็มีแค่อันเดียว พื้นหลังมีอันเดียว รูปรูปก็มีหลายอันนะครับ มีแค่ มีแค่แปดอัน คือผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ รหัสนี้ก็จะช้าหน่อย ต่อไปก็มา skin อาวุธนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณทาง จี เอ็ม นะครับที่ ให้ของขวัญการกลับมาของผมนะครับ ซึ่งเมื่อวานผมได้แล้วนะครับทุกคน อ่า ก็จะเป็น skin ปืนนะครับ นี่อันนี้ เกมต้อนรับกลับมานะครับ เป็น M เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ลูกซอง อ่า อ่ะ พวกนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็มีปืนสั้นด้วยนะ นี่นี่นี่อยู่ไหนวะ อันนี้นะครับ ปืนสั้น โอเคครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ซึ่งรหัสผมก็มีแค่นี้นะครับ ยังไม่มีท่าอะไรนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน พร้อมกับเต้นท่าแมว บาย ครับทุกคน